สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พบกับนัทนะครับแล้วก็
แคทนะคะเซลแคทขายรถบรรทุกค่ะ
แนะนำหน่อยครับวันนี้Isuzu Truck for Sale มาเยี่ยมเยือนนะครับโชว์รูมของ น้องแคทนะครับให้แคทแนะนำ
ค่ะสำหรับ โชว์รูมและศูนย์บริการของเรานะคะตอนนี้แคทกับพี่นัทนะคะอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะอยู่ถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนะคะอยู่ใกล้ๆกับโรบินสันบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผมแล้วก็วันนี้เนาะเราเตรียมรถ6ล้อใหญ่ FTR 240 แรงม้านะครับติดตั้งเครนขนาดกี่ตันนะครับ
ค่ะ 6 ตัน 5ค่ะ
6 ตัน 5 หรือ 6 ตันครึ่งนะครับวันนี้เราก็มาในเรื่องของการทดสอบการทำงานของเครนแล้วก็
ใช่แล้ว ใช่
ตรวจเช็ครถให้เรียบร้อยก่อนที่ลูกค้าจะมารับรถในวันพรุ่งนี้นะฮะเลิกของลูกค้านะครับก็เดี๋ยววันนี้
ใช่แล้วค่ะ
พี่นัทกับเซลแคทนะครับก็จะพาชมรอบๆรถคันนี้นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ พี่นัทก็จะสอนวิธีการใช้งานของเครนด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีแผนที่จะ อยากได้รถเครนนะคะก็ศึกษา ไว้ก่อนนะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะซื้อรถเครนคันต่อไปนะคะ
ใช่ ครับเดี๋ยวให้น้องแคทแนะนำเบื้องต้นก่อนครับว่าคันนี้ลูกค้าสั่งรถมาลักษณะไหนเป็นยังไงใช้งานอะไรบ้าง
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าสั่งเป็นกระบะนะคะกระบะเหล็กนะคะติดเครนนะคะเครนขนาด6
ลอง ครับ
ตัน 5นะคะแล้วก็4 ปลอกนะคะ4 ปลอกนี่ก็คือยืดได้สูงสุดนะคะถึง10 เมตร 5ค่ะ
12 เมตรกว่า
12เมตร 5ค่ะขออภัยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ในการใช้งานของ รถคันนี้นะคะลูกค้าก็จะนำไปขนไม้ล้อมนะคะไม้ล้อมที่มีขนาดที่ใหญ่นะคะที่เขาไปตกแต่งสวนค่ะพี่นัท
ต้นไม้ใหญ่ๆ ครับ ครับ
เนี่ย
ก็เสริมนิดนึงนะครับสำหรับรถFTR 240 แรงม้าเนี่ยน้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกนะครับได้15 ตัน น้ำหนักรถตัวนี้เนี่ยก็ประมาณ5 ตันรถเปล่าๆนะ ชัสซีความยาวประมาณ7เมตร60นะครับแล้วก็ตัวเครนอีกสักประมาณ2 ตันแล้วก็กระบะอีก1 ตันรวมแล้วคร่าวๆนะครับอันนี้คร่าวๆไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆนะรถทั้งคันตรงนี้ก่อนบรรทุกสินค้าก็จะหนักรวมแล้วประมาณสัก8 ตันหรือ8 ตันกว่าๆเพราะฉะนั้นเอา15ลบ8 ตันกว่าๆจะเหลือน้ำหนักบรรทุกอยู่ที่6 ตันถึง7 ตันราวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าต้องการยกน้ำหนัก
ค่ะ
ยกสินค้าที่มากกว่า 6-7 ตันเนี่ย ต้องแนะนำต้องมากกว่านี้ต้องแนะนำไปใช้รถ10 ล้อแล้ว
10 ล้อ
นะครับแต่ไอ้ตัวนี้คืองานเขานะครับเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆอาจจะ1ต้นหรือ2ต้นเนี่ยยังไงมันไม่เกินประมาณ
ค่ะ
6-7 ตันอยู่แล้วนะครับก็จึงเลือกรถไซส์นี้มาในการทำงานนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ
ใช่
ก็แนะนำรถของเรานะให้น้องแคทแนะนำรถเดี๋ยวพี่นัทแนะนำเครนดีกว่าแนะนำรถหน่อย
โอเคค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น FTR 240 แรงม้านะคะเครื่องยนต์ 7,790 ซีซีค่ะ เครื่องยนต์ 6 สูบนะคะเป็น 6 ล้อใหญ่ของเราค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ FTR 240 6 ล้อขนาดใหญ่ของเรานะคะมีความยาวของแชสซีนะคะให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดเลยนะคะก็คือเริ่มต้นจากตัวสั้นนะคะ4เมตร3ค่ะแล้วก็5เมตร4ค่ะแล้วก็6เมตร5 7เมตร7แล้วก็8เมตร8ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะความยาวของแชสซีนะคะอยู่ที่7เมตร6ค่ะแล้วก็มีการต่อเครนนะคะติดตั้งเครนนะคะเครนตัวนี้เป็นเครน6ตัน5นะคะก็เลยเป็นเครนที่ค่อนข้างใหญ่นะคะเราจึงเว้นเครนที่1เมตรนะคะถ้าเป็นเครนขนาดเล็ก3ตัน4ตันนะคะเราสามารถเว้นเครนได้ที่80เซนก็เหลือกระบะการใช้งานนะคะอยู่ที่6เมตร5ค่ะสำหรับกระบะเหล็กตัวนี้นะคะก็สามารถเปิดข้างได้ทั้ง3ทิศทางค่ะเป็นกระบะ2ตอนนะคะเพราะว่าช่วงกระบะค่อนข้างยาวค่ะ
ใช่ก็มีประโยชน์นะครับในการ ถ้าเกิดว่าไปทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยถ้าเป็นกระบะตอนเดียวยาวไปเลยเนี่ย คนที่ทำงานคนเดียวเนี่ยจะเปิดกระบะไม่ไหวเพราะว่าเหล็กมันหนักฝาข้างมันหนักเขาก็ทำเป็น2ตอนแล้วก็มีเสากลางเสากลางตัวนี้เวลาเปิดฝาข้างออกมาแล้วก็สามารถที่จะพับลงมาได้เพราะฉะนั้นเรามันก็จะเป็นพื้นที่โล่งตลอดแนวความยาวของกระบะเลยนะครับ
ก็ถอดได้ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวพี่นัทพาไปดูเรื่องของการทำงานเครนบ้างเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องไปสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ
ได้